สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังเช่นเคยครับ การชุมนุมของม็อบราษฎร หรือจะเปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆเป็นอย่างไรก็ตาม จนกระทั่งปัจจุบันนี้เปลี่ยนชื่อเป็นม็อบรีเดม ผู้ที่เข้าร่วมในการชุมนุมส่วนหนึ่งจะเป็นเยาวชน ที่ได้รับข้อมูลที่ผิดพลาด และจากการชักจูงของเพื่อนๆ ซึ่งในปัจจุบันนี้ได้มีจำนวนลดลงไปเรื่อยๆ ดังนั้นผู้ปกครองจึงควรให้ความรู้ให้สติ ให้ความรักให้ความจริง แก่ลูกหลานในปกครองของตนเองให้มากยิ่งขึ้น ให้เขาได้รับทราบถึงความจริงและสิ่งที่เขากำลังทำว่าถูกต้องหรือไม่ เหมาะสมหรือไม่ ซึ่งเรื่องนี้คุณธีระได้พูดไว้อย่างน่าฟังว่า
ถ้าลูกจะออกไปชุมนุมกับเขาเนี่ย
อืม อืม
แม่ไม่ห้าม
อืม
แต่ลูกคิดอยู่อย่างหนึ่งนะว่าตอนนี้การศึกษาของลูกเรียนสูงระดับนี้แล้วเนี่ย
อืม
ไอการที่จะไปเชื่อใครสักคนที่ยังไม่รู้เลยว่าการศึกษานั้นสูงกว่าลูกหรือเปล่า
อืม
ได้เรียนหนังสือมาบ้างหรือเปล่า
อืม
พื้นฐานครอบครัวเป็นยังไงเนี่ยแล้วเราไปเชื่อเขาเชื่อตามอย่างที่เขาพูดทุกอย่างเนี่ยคิดว่ามันสมควรไหม
อืม อ่า
คิดดูดีๆนะ
อ่า
เรียนมาซะสูงเรียนถึงม.ปลายโรงเรียนดีๆหรือเรียนมหาวิทยาลัยดีๆของรัฐแต่ไปเชื่อใครบางคนที่โทษนะฮะไม่มีหัวนอนปลายตีน
อืม
ครอบครัวเป็นยังไงก็ไม่รู้การศึกษาระดับไหนก็ไม่รู้แต่เราเรียนสูงกว่าคนพวกนี้เรียนสูงกว่าแกนนำคนนี้แต่เราไปเชื่อเขาเชื่อเขาหมดทุกอย่างในสิ่งที่เขาพูดเขาบอกอะไรให้ทำก็ทำ
อืม อืม
เสียแรงที่เรียนมาเปล่าๆนะ
อืม
ใช่ไหม
พูดแบบนี้กับลูก
พูดแบบนี้กับลูก
แล้วดูสิลูกจะคิดได้ไหม
นอกจากคุณธีระได้พูดในเรื่องนี้แล้ว ท่านพลโทนันทเดชก็ได้โพสต์ใน เฟซบุ๊ก ของท่านในเรื่องดังกล่าวนี้ด้วยเช่นเดียวกัน เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พลโทนันทเดชเมฆสวัสดิ์ กรรมการบริหารพรรคพลังประชาชาติไทย อดีตหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการพิเศษ ศูนย์รักษาความปลอดภัยแห่งชาติ โพสต์ข้อความลงบน เฟซบุ๊ก มีเนื้อหาดังนี้ พวกหนูๆคิดกันให้ดีพอมีเรื่องมันก็หนีไปอยู่เมืองนอกกันหมด หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ประเทศไทยประสบเหตุเศรษฐกิจตกต่ำ รัฐบาลคุณชวนเข้ามารับหน้าที่กอบกู้ พวกหนูๆยังไม่เกิด แต่พ่อแม่หนูต้องดิ้นรน เพื่อมีชีวิตรอด ประหยัดอดออม บางคนอยากมีลูก แต่ก็กลัวไม่สามารถให้สิ่งที่ดีที่สุดแก่ลูกได้ ต้องเลื่อนไปเพื่อเตรียมความพร้อมของชีวิตครอบครัวใหม่ข้าราชการนับแสนแสนคนทั่วประเทศ ต่างยอมสละเงินเดือนคนละนิด เพื่อลงขันร่วมชดใช้หนี้ ไอ เอ็ม เอฟ จนเหลือนิดเดียว พอทักษิณเข้ามาเป็นนายก กลับอ้างว่าเป็นผู้ใช้หนี้เอง สองปี ส องพันห้าร้อยสี่สิบเก้า รัฐบาลทักษิณและรัฐบาลในเครืออีกสองรัฐบาล คือรัฐบาลคุณสมัครและรัฐบาลคุณสมชาย พวกหนูยังอายุ สองถึงสาม ขวบ เกิดการทุจริตครั้งที่หนึ่ง ประชาชนออกมาต่อต้านรัฐบาลทุจริต รัฐบาลปราบปรามประชาชนที่ออกมาต่อต้านด้วยอาวุธสงคราม และจัดตั้งกองกำลังส่วนตัวสีแดงขึ้น ยิงทำเนียบ ยิงวัดพระแก้ว การชุมนุมครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ประชาชนออกมาเรียกร้องให้ทหารทำรัฐประหาร สาม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รัฐบาลกลุ่มทักษิณ รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร ทุจริตใหม่อีกรอบเป็นรอบที่สอง ประชาชนรวมตัวกันต่อสู้ใหม่มากมายกว่าเดิม มากกว่าทุกแห่งในโลก รัฐบาลก็ออกมาปราบตามเดิม พร้อมกับใช้กองกำลังส่วนตัวมาล้อมฆ่า ลอบฆ่าผู้ชุมนุม ไม่ว่าจะเป็นล้อมฆ่านักศึกษาที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง และถนนราชดำเนิน ด้วยฝีมือชายชุดดำ มีการโจมตีสถาบัน ทำให้จุฬาธรรมศาสตร์ช่างคนทุกแห่งเข้าร่วม รวมตัวกันสู้ปิดสี่แยกปทุมวัน การชุมนุมประชาชนต่อต้านรัฐบาลทุจริตครั้งนี้ ทอนของหนูก็ร่วมด้วย แต่อยู่ฝ่ายพวกเผาบ้านเผาเมืองนะจ๊ะ เกิดการเผากรุงเทพและต่างจังหวัด ซึ่งจบลงด้วยการติดคุกด้วยกันทั้งสองฝ่าย ทหารต้องทำรัฐประหารเพื่อยุติเรื่อง ตอนนั้นพวกหนูยังอายุ สิบถึงสิบเอ็ด ขวบ สี่ ปัจจุบันปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พวกหนูอายุ สิบหกถึงสิบแปด ต้องท่องหนังสือกวดวิชาเตรียมเข้าเรียนระดับอุดมศึกษา หนูกำลังอยู่ในวัยที่สร้างรากฐานให้อนาคตของหนูเอง ที่สำคัญหนูเป็นความหวังเป็นอนาคตของชาติด้วย ที่คนรุ่นพ่อแม่ลุงป้ากำลังเฝ้ามองคาดหวัง และอยากร่วมภูมิใจไปกับความสำเร็จของพวกหนู เพราะความสำเร็จของพวกหนูคือความดำรงอยู่ของชาติ ทำให้พ่อแม่ลุงป้าผิดหวังไม่เป็นไร แต่อย่าทำให้แผ่นดินที่หนูถือกำเนิดมาต้องผิดหวังด้วยการปล่อยให้ผู้ร้ายที่มาในคราบของพระเอก มาทำให้หนูเห็นผิดเป็นชอบ เห็นความเท็จเป็นความจริง จงพินิจพิเคราะห์และตัดสินใจด้วยสติปัญญาของหนูเอง เพราะชีวิตนี้ประเทศชาตินี้เป็นของหนูที่จะต้องรักษาต่อไป แค่คิดดูนานๆสัก สิบถึงสิบห้า นาทีก็พอ เพราะพอมีเรื่องพวกหนูจะเจ็บจะตายจะติดคุก พวกเขาก็จะหนีไปอยู่เมืองนอกตามระเบียบที่เคยปฏิบัติครับ เป็นข้อคิดที่หวังดีต่อลูกๆของท่านผู้ปกครองทุกท่าน ที่จะได้นำไปช่วยกันคิด ช่วยกันพูด ช่วยกันคุย เพื่อให้เขารอดพ้นจากการตกเป็นเหยื่อของพวกล้มสถาบันต่อไป ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ